ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2025 ส่วน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับในส่วนของคลิปนี้นะครับทุกคนจะทำการพูดถึงสิ่งที่จะถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันจันทร์นะครับทุกคนก็คือเป็นการพูดถึงนักเตะแพ็คใหม่นั่นเองนะครับ ก็มีใครกันบ้างหรือว่ามีโอกาสให้ทุกคนเป็นนักเตะรูปแบบไหนกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับคนก็เรามาเริ่ม ไล่เรียงดูเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะมีข้อมูลข่าวสารอย่างไรกันบ้างนะครับ อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับทุกคนว่าคลิปนี้นะครับจะทำการพูดถึง การเปลี่ยนแปลงนะครับคนนักเตะแพ็คใหม่ในส่วนของวันจันทร์นะครับทุกคนหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ สำหรับแพ็คนะครับทุกคนจะมีการหมดอายุไป 2 รูปแบบหรือว่า 2 แพ็คเลยด้วยกันนะครับทุกคนก็คือเป็น 2 อันนี้เลยนะครับทุกคนเป็นแพ็คของ Brazilian League ทั้ง2ลีกเลยครับหรือว่าทั้ง 2 แพ็คเลยนะครับว่าจะเป็น Showtime เลยก็ POTS นั่นเองนะครับทุกคนก็คือหมดอายุไปวันจันทร์นั่นเองนะครับ แล้วก็แพ็คใหม่นะครับคนอันแรกนะครับก็น่าจะเป็นอันนี้ทุกคนเป็นแพ็คของ คาร์เลสปูโยนะครับทุกคนอังเดรียเปียโลนะครับผมแล้วก็มาร์กอสคาฟูนะครับที่จะถูกเพิ่มเข้ามาส่วนของวันจันทร์9โมงเช้านะครับแล้วก็อีกหนึ่งรูปแบบคืออันนี้นะครับ เป็นในส่วนของ Showtime New Year Gift นะครับนี่ก็ต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าจะเข้ามาวันจันทร์นี้เลยหรือเปล่านะครับทุกคนหรือว่าอาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของวันพฤหัสหน้านะครับอันนี้คือต้องรอดูการยืนยันเพิ่มเติมอีกทีแล้วกันนะครับก็เป็นไปได้ 2 รูปแบบเลยด้วยกันนะครับทุกคนแล้วก็ในส่วนของ อีเวนต์ต่างๆนะครับทุกคนหรือว่าทางฝั่งของอีเวนต์การแจกฟรีนะครับวันนี้ก็คือมีการ เปลี่ยนแปลงก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมทุกสัปดาห์อยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีเวนต์ที่เล่นกับคนหรือว่าเล่นกับ user นะครับรวมไปถึงอีเวนต์ที่เล่นกับบอทหรือว่าเล่นกับ AI นะครับนี่คือมีการเปลี่ยนแปลงกันเหมือนเดิมอยู่แล้วนั่นเองนะครับ ก่อนทำการเรียนให้สั้นๆประมาณนี้ก่อนเลยกันนะครับ ทุกคนเลยก็ทางฝั่งของอีเวนต์ตรงนี้นะครับวันนี้ก็คือยังไม่หมดอายุนะครับทุกคนเพราะว่ายังอยู่ในช่วงของ Festive Season Campaign อยู่นั่นเองนะครับทุกคนก็คือต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าแคมเปญใหม่นะครับคงมันจะถูกเพิ่มเข้ามาหลังปีใหม่เลยทีเดียวนั่นเองนะครับทุกคน ก็จะเป็นแคมเปญล่าสุดไปก่อนนะครับผมจนถึงสิ้นปีเลยนั่นเองนะครับ ก็ทำการเรียนให้สั้นๆประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับจะทำการลงรายละเอียดให้อีกทีแล้วกันนะครับว่าแพ็คใหม่นะครับทุกคนมีใครกันบ้างและค่าพลังเวตันอยู่ที่เท่าไหร่กันบ้างนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ